สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆ และขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัยค่ะ สำหรับวันนี้มีพันไม้ดีๆสวยๆมาฝากอีกเช่นเคย พันไม้วันนี้มีชื่อว่า ต้นค้าหลังแดงค่ะ สำหรับต้นค้าหลังแดงจะเป็นพันไม้ล้มลุก มีอายุได้หลายปี การเจริญเติบโตเป็นกอ มีความสูงประมาณ 1.5 เมตรนะคะ ลำต้นอยู่ใต้ดินเป็นเง่าหรือหัว สามารถแตกหน่อได้ค่ะ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปขอบขนานแกมรูปรี หรือรูปใบหอก ใบจะมีความยาว 25 ถึง 50 เซนติเมตรค่ะ ปลายใบเรียวแหลม โคนสอบมีขอบเรียบนะคะ และใบก็จะมีรอยนูนตามแนวเส้นใบย่อย เรียงเป็นระเบียบสวยงามมากเลย แผ่นใบด้านบนก็จะมีสีเขียวเข้ม เส้นกลางใบจะให้สีเขียวอมเหลือง สวยเด่นคมชัดมากเลยนะคะ ส่วนแผ่นใบด้านหลังหรือใต้ใบ จะมีสีแดงค่ะ นี่ก็คงจะเป็นจุดเด่นและเสน่ห์ของต้นค้าหลังแดงนะคะ ลักษณะของก้านใบ ก็จะเป็นทรงกลมให้สีแดงเช่นกันค่ะ ก้านใบเขาจะมีความแข็งแรงทนทาน สังเกตจากการรับแรงลมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และปลายก้านใบที่ติดกับบริเวณโคนใบ ก็จะเป็นข้อต่อ ที่มีความยืดหยุ่นสามารถทำให้ ใบโค้งงอตั้งตรงได้ค่ะ เส้นใบด้านหลังก็จะ นูนกลมสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนช่อดอกก็จะออกแบบช่อ เป็นช่อกระจะนะคะ กาบรองดอกจะให้สีแดง หรือสีแดงอมชมพู และจะมีดอกสีขาว แต่ดอกเขาค่อนข้างจะ ร่วงโรยไปแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสก็คงจะเก็บมาฝากกันอีกครั้งค่ะ ช่อดอกเขาน่ารักและสวยงามมากเลยนะคะ จะสังเกตไหมคะว่า ต้นค้าหลังแดงเขาจะให้สีสันค่อนข้างจะ รับกันมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าก้านดอก ใบหรือช่อดอก สีจะใกล้เคียงกัน ออกโทนแดงนะคะ มีความเป็นชมพูเข้ามาแซมนิดๆค่ะ ช่อดอกแบบช่อ กระจะมีความน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยค่ะทุกคน เห็นความน่ารักของเขาแล้ว แอบรักแอบชอบกันหรือยังคะ เห็นไหมคะว่าอะไรดีๆก็อยากบอกต่อให้ทุกคนมีไว้นะคะ อย่าลืมตามหามาเป็นเจ้าของกันสัก กระถางนะคะ ค้าหลังแดงเป็นพันไม้จากต่างประเทศ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศบราซิลค่ะ เขาจะชอบดินร่วนปนทราย ซึ่งสามารถทำให้ระบายน้ำได้ดีนะคะ ต้องการน้ำปริมาณมาก และชอบแสงแดดลำไรค่ะ การขยายพันธุ์ก็ด้วยการเพาะเมล็ด การแบ่งเง่า และการแยกกอ ต้นค้าหลังแดงเป็นพันไม้มงคล นิยมปลูกในบ้านเรือนเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ คุ้มครองปกป้องรักษา มีเมตตามหานิยม สำหรับปลูกเพื่อการค้าก็จะทำให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ต้นค้าหลังแดงจะเป็นพันไม้ประดับ สามารถปลูกได้ทั้งในกระถาง และสามารถ จัดลงแปลง ตามสวนได้อย่างสวยงามได้เลยนะคะ และยังเป็นพันไม้ที่สามารถฟอกอากาศได้ดีด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าอะไรดีๆก็อยากบอกต่อทุกคน อย่าลืมตามหากันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆ ความรู้ดีๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย